ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่ง add-on ที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ add-on อันนี้นะครับผมไหนนะวะ add-on นี่นะครับผมเป็น add-on ของเรื่อง Chainsaw Man นะครับผมก็นั่นก็คือนี่ครับผมต้องใช้โบจิตะในการแปลงร่างนะครับผมซึ่งที่จริงนะครับโบจิตะก็สามารถเดี๋ยวแป๊บนึงโบจิตะก็สามารถหาได้ตามป่าไม้โอ๊กหรือว่าป่าหรือว่าตามเขานะครับผมก็ผมก็ขี้เกียจหานะครับผมก็เสกมาเลยนะครับผมก็นี่ครับผมหน้าตาของโบจิตะนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้เลยนะครับผมเมื่อเราจับเลยมันก็จะตามเราเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงเหมือนหมาอะไรแบบนั้นนะครับผมก็สั่งนั่งแล้วก็สั่งลุกขึ้นได้นะครับผมแล้วก็วิธีการจับโบจิตะนะครับผมก็ให้ท่านนั่งยองนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้กดนี่ครับผมมันก็จะทำการถือโบจิตะนะครับผมก็เดี๋ยวนะลองลองคนนี้หน่อยละกันนะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาลานี่ดีกว่าก็ damage ถือว่าแรงไหมนะครับผมผมก็ว่าแรงมากนะครับผมเดี๋ยวลองกับโกเลมดูนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยโบจิตะแล้วก็ส่วนต่อมาผมวิธีการแปลงร่างนะครับผมก็ท่านผู้ชมทำตามผมเลยนะครับผมหนึ่งนั่นก็คือนะครับผมให้ท่านผู้ชมอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะผมก็ขอเสก creeper มาแล้วกันเพื่อความง่ายนะครับผมก็ให้เสก creeper มาโอเคนะผมเดี๋ยวขอขุดหลุมก่อนให้ creeper มันเดินมั่วนะครับผมแป๊บหนึ่งวาง creeper สักสองสามตัวเอ้ยไอ้เชี่ยเกินเกินเกินขยะก็ให้ท่านปรับโหมดนะเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็ให้ท่านถือโบจิตะไว้นะครับผมกดย่อแล้วก็กดถือนะครับผมให้ท่านผู้ชมฆ่าตัวตายนะครับผมนี่นะครับผมปุ้มนะครับแบบนี้นะครับผมก็ให้ท่านเกิดใหม่เลยแล้วก็มันจะมีนี่ผมในเรื่องที่โบจิตะคุยกับเดนจินะครับผมว่านายจะทำตามความฝันของนายใช่ไหมรอแป๊บนะครับผมมันก็เป็นการพูดระหว่างสนทนาของโบจิตะกับเดนจินะครับผมก็นี่ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ได้มาแล้วครับที่ดึงเครื่องยนต์ของโบจิตะนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาพรวมหน่อยครับผมหนึ่งสองสามมันต้องกดค้างนะครับผมนี่เป็นไงครับท่านผู้ชมอย่างเท่เลยนะครับผมก็มันก็จะมีเวลาแปลงร่างอยู่ที่ประมาณสิบวิด้วยนะครับผมมันก็จะนับนะครับผมนี่เห็นไหมดูนี่นี่แล้วก็ท่าวิ่งนะครับผมนี่โคตรเท่เลยท่านผู้ชมคือนี่คือมุมมองที่หนึ่งนะครับผมนี่ไหมดูโคตรเท่เลยนะครับผมนี่วิ่งนะครับผมวิ่งเร็วด้วยนะครับผมกระโดดกระโดดสูงด้วยนะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะท่านผู้ชมนี่ผมมันก็จะหมดเวลาแล้วก็มันจะมี cooldown นะครับผมก็มันก็จะนับนะครับผมนี่หนึ่งหนึ่งจนถึงสิบนะครับผมหรือว่าถึงเก้านี่เลยผมก็ท่านผู้ชมก็สามารถแปลงร่างได้อีกนะครับผมก็มันก็มีประมาณนี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม bye ไปแล้ว ไอ้มึงอะเป็นควยแล้ววะไอ้เชี่ยนี่ ไอ้แพะอ่ะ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  แพะอ่ะ เอ้ยเอ้ยเป็นควยแล้ววะฮะฮะ เป็นควยแล้วเอ้าหมดเวลาพอดีไปแล้วกูไอ้เชี่ย